ไปตามดูเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์กันบ้างนะครับเช้าวันนี้มีการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะครับว่าทางด้านบริษัท
ค่ะ
United Aircraft Corporation หรือว่า UAC บริษัทดังกล่าวนั้นเนี่ยครับเป็นบริษัทถ้าบ้านเรานั้นก็คือคล้ายๆกับรัฐวิสาหกิจนะฮะ
อืม
อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลรัสเซียเป็นบริษัทที่ผลิตเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพของรัสเซียนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับล่าสุดนั้นเขามีการพัฒนาต้นแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์สเตลชื่อว่าแพคด้านะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกแพคด้านี้เนี่ยมีการออกแบบมีการถูกเปิดเผยมาตั้งแต่ในช่วงปีพ.ศ.
ค่ะ
2559 ผ่านมาปีนี้ปี 2563 เนี่ยปรากฏว่าตัวต้นแบบเสร็จแล้วหรือว่าที่เรียกกันว่า
ค่ะ อืม
prototype นะฮะเป็นตัวต้นแบบล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามีการขนย้ายตัวอุปกรณ์ทั้งหมดของแพคด้าเนี่ยเพื่อไปประกอบร่างยังโรงงานแล้วนะครับซึ่งอยู่ในการประกอบห้องนักบินคาดว่าจะมีการผลิตและแล้วเสร็จเนี่ยในปีพ.ศ. 2564 ก็คือปีหน้าเนี่ยคุณผู้ชมรูปร่างอยู่คล้ายๆกับปลากระเบนแบบนี้นะฮะ
ค่ะ เออใช่
นี่เป็นเทคโนโลยีของทางด้านรัสเซียเขาเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์สเตลแพคด้านั้นเนี่ยครับถูกออกแบบให้มีสมรรถนะหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ศัตรูและสามารถบรรทุกอาวุธได้เป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางด้านอเล็กซีครีโวซูโกนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็เคยเปิดเผยว่า ในส่วนของการออกแบบนั้นก็คือ United Aircraft ใช่ไหมฮะแต่ว่าบริษัทที่จะไปผลิตต่อนั้นก็คือตูโฟเลฟเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทในเครือนั่นแหละเป็นบริษัทที่ผลิตอากาศยานของรัสเซียนะครับก็จะนำไปเอาตัวต้นแบบตัว prototype นั้นไปผลิตเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการนำเข้าไป ไว้ในกองทัพนะครับ เซอร์ไกโคโรทอฟหัวหน้านักออกแบบและรองประธานฝ่ายนวัตกรรมของ United Aircraft เนี่ยคุณผู้ชมให้ข้อมูลเอาไว้ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยก็กำลังพัฒนาตามเส้นทางของระบบดิจิทัลและก็การสร้างแบบจำลองการบินก็ทำให้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้รับแค่ภาพวาดดังนั้นเนี่ยของจริงเนี่ยมันจะต้องมานะฮะและสิ่งสำคัญนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวแพคด้าถูกออกแบบให้ส่วนปีกเนี่ยมีคล้ายกับเครื่องบินทิ้งระเบิดเทคโนโลยีสเตลของสหรัฐ
ค่ะ
แต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือว่าบินด้วยความเร็วต่ำกว่าความเร็วของเสียงเขาบอกว่าหูนั้นแทบจะไม่ได้ยินเสียง
อืม ไม่ได้ยิน ค่ะ
นะฮะ และสามารถบรรทุกขีปนาวุธร่อนทางยุทธศาสตร์และอาวุธความเร็วเหนือเสียงเนี่ยนะฮะที่สำคัญการขึ้นปฏิบัติการแต่ละครั้งเนี่ยคุณผู้ชมสามารถบินติดต่อกันได้นานถึง30ชั่วโมง
โอ้โฮ
นะฮะคือ30ชั่วโมงนั้นเนี่ยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน
อืมบินแบบไม่หยุดพักเลยอะ
นะไม่ใช่ไม่ต้องมีเครื่องบินเติมน้ำมันนั้นบินติดตามเพื่อที่จะ
ค่ะ
ในการที่จะช่วยเติมน้ำมันให้กับเครื่องบินรุ่นนี้ นี่ครับนี่เป็นข้อมูลที่ มีการเผยแพร่กันออกมาจากของสำนักข่าวทาร์สในรัสเซียและก็คาดว่ากองทัพอากาศรัสเซียนั้นจะนำเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยเข้าประจำการในกองทัพเนี่ยในช่วงปีพ.ศ. 2566
อืม